หลังที่สี่อยู่นี่ ลุ้นเบิ่งนำกัน ค่อยๆเพราะว่าลีจะใส่ไว้อีกเนาะคันถ้าบ่ถึก ดินมันมักท่มนะนี่ ฮือกับลั่นทุกคนมาบ่เรียบร้อย สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนเจ็ดโมงเนาะ มื้อนี้อาลีสิพาทุกคนไปยามกับดักตูนเมื่อวานนี้ อี พี สองเนาะ ไปลุ้นนำกัน มื้อนี้สิได้จักโตทุกคน อันนี้จะเป็น อ่าครั้งที่สองเนาะของปีที่อาลีมาใส่กับดักตูนเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ เมื่อวานนี้เพราะว่า มันเป็นทางที่เขาเจ้า ดุดไม้แปลงไม้แล้วบัดนี้ ตูนมันย้ายเนาะ ตูนมันย้าย อาลีก็เลยไปใส่ ลุ้นเบิ่งกัน ถ้ามีว่าจะเอามามานำทุกคน จะเอามามานำแล้วก็ พามันไปไล่อัน บ่แม่นไปไล่ ไปซอกไก่เมื่อวานนี้อาลียิงไก่เมื่อวานนี้ บ่ได้เนาะ คนสะ แต่ว่ามันหม้อโพดทุกคนคิดว่าน่าจะบ่รอดเนาะ แต่อาลีนำบ่ทันเพราะว่ามันตึบโพดเนาะมันเป็นป่าป่าน้ำตึบโพด ว่าสิเอามาเข้าไปแต่ว่ามา กินกล้วยคนละซองหน่วยแล้วมัน เลียนเข้าไปในหมู่บ้านแล้วมัน บ่กลับมาเลย กลับไปนี่มัดไว้เดี๋ยวพามันไปตอนสวยทุกคน ไปลุ้นเบิ่งนำกัน ตอนนี้เจ็ดโมงปลาย เจ็ดโมงปลายเนาะมาลุ้นลังทำอิดกันเลยพี่น้อง สิมานบ่ สิมานบ่เนาะ โอ้บ่ถึก บ่ออกเทื่อทุกคน บ่ออกเทื่อเนาะ ลังทำอิดบ่ถึกซ้ำทุกคน แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะยังมีลังที่สอง ลุยกันต่อพี่น้อง อันนี้จะไปใส่ ใส่เงินทุกคน เงินขี้อยู่นี่บอนหนึ่งเนาะ ขี้อยู่นี่บอนหนึ่ง แล้วขี้อยู่ถึงบอนหนึ่งทุกคน ดาลีจะพาขึ้นไปเบิ่ง มื้อนี้มันน่าจะขี้นั่นแหละมื้อนี้ นี่ทุกคน โอ้มื้อนี้ มื้อนี้บ่มาเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่มา อ้อโธ่ กองจนพูนบักหลายเลยทุกคน นี่หอยมัน หอยมัน หอย มานี่ เหยียบนี่ลงบักเยอะ ลังที่สองกันพี่น้อง คันบ่คันบ่ถืออาลีจะใส่ไว้คือเก่า ต้น ท่มทุกคน มันโยนท่ม ง่ายเนาะ ว่าบนนี้มันลักละ อยู่ทางเทิง ไปลุ้นร่างที่สามกันพี่น้อง ร่างที่สามกับบ่ทึกพี่น้อง มันเฮ็ดหูจงโป่งอยู่เนาะเฮ็ดหูจงโป่ง แล้วมันบ่ออกเนาะ เมื่อวานนะลีขุดเราถือกันหูต่อมุงมันแด่ ไปร่างที่สี่เลย ร่างที่สี่ก็อยู่นี่ อยู่นี่พี่น้องมอๆกัน ร่างที่สี่อยู่นี่ เดินไปกัน ค่อยๆเพราะว่าลีจะใส่ไว้อีกเนาะคันถ้าบ่ทึก ดินมันมักท่มนะนี่ กับลั่นทุกคนมับบ่อเรียบร้อย ลังที่สี่มับเลยทุกคน อู้กับลั่นเรามั่นใจเนาะ ว้าว ตัวอย่างใหญ่พี่น้อง หู แดงๆขนาดเลย